อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ่าวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่พบกันเช่นเคยกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ขาหนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่สำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนโดยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามานะคะ พี่ไลน์แม่บ้านชื่อโรสค่ะสระโอรอเรือสอเสือนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะอ้าววันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋า หนึ่งชุดเก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งค่ะพี่ หนึ่งเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าสมเด็จหลวงปู่มหาศิลาค่ะ ด้านหลังมีอักขระลายยันต์นะคะพี่จ๋าสมเด็จหลวงปู่มหาศิลาแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่สมเด็จหลวงปู่มหาศิลาสามร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองเป็นพระปิดตาไม้ตะเคียนนะคะพี่พระปิดตาเนื้อไม้ตะเคียนนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่พระปิดตาหลวงปู่มหาศิลานะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่นี่นะคะ เออถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าหลวงปู่มหาศิลาแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นี่เป็นหมายเลขที่สองค่ะอ่ะหมายเลขที่สามเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่ หล่อปู่สุขนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อเก่าๆค่ะพี่ด้านหลังมีรอยจานค่ะสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทเหรียญหล่อหลวงปู่สุขหลังจานนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะหมายเลขที่สี่เป็นหล่อปู่สุขเช่นกันค่ะพี่ถูกใจสนใจแจ้งเป็นหมายเลขปิดเป็นเบอร์ได้เลยนะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่อ่ะนี่เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วค่ะพี่หมายเลขที่สี่นะคะพี่จ๋าอ่ะ หมายเลขที่ห้าเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่เป็นองค์สีดำๆนะคะพี่จ๋า พระปิดตาเนื้อผงด้านหน้ามีร่องรอยการปิดทองแบบนี้ค่ะพี่อ่ะ ปิดตาเนื้อผงเก่าสวยนะคะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าแบ่งปันเลยนะคะพี่เก่าสวยค่ะอ่ะหมายเลขที่หกเป็นพระกิ่งหลวงพ่อแฉ่งค่ะพี่ อ่านี่นะคะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อแฉ่งค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระกิ่งหลวงพ่อแฉ่งนะคะพี่พี่อ่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่พี่แม่บ้านนะคะพี่ขาส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ อ่ะหมายเลขที่หกค่ะ นี่นะคะ หมายเลขที่หกนะคะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งหลวงพ่อแฉ่งค่ะพี่หมายเลขที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อทองสุขค่ะพี่เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะพี่จ๋านี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะพี่ด้านหลังมีอักขระลายยันต์สองสี่เก้าแปดมีพศบอกค่ะ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขที่เจ็ดค่ะอ่ะหมายเลขที่แปดนะคะพี่แปดเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อกวยค่ะพี่นี่ค่ะ พระเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าเป็นพ่อกวยเนื้อดินค่ะพี่ ด้านหลังมีอักขระลายยันต์นะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ เนื้อดินพ่อกวยสามร้อยบาทหมายเลขที่แปดค่ะพี่เก่าสวยนะคะนี่ค่ะอ่ะหมายเลขที่เก้านะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะพี่ นี่ค่ะสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยเก่าสวยค่ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ ด้านหลังมีอักขระลายยันต์นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขที่เก้าค่ะ อ่ะหมายเลขที่สิบนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบค่ะ สิบนะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาวัดโคนอนค่ะพี่ พระปิดตาวัดโคนอนนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่พระปิดตาวัดโคนอนสามร้อยบาทหมายเลขที่สิบค่ะพี่มาอยู่ในเลี่ยมเก่าสวยนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะพ่อกลั่นนะคะพี่จ๋าวัดพระญาตินะคะพี่สองสี่หกเก้าค่ะเป็นเหรียญเก่านะคะพี่จ๋าสภาพก็ผ่านการใช้งานนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อกลั่นแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นี่ค่ะอ่ะหมายเลขที่ อ่ะหมายเลขที่สิบสองค่ะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อสดค่ะพ่อสดปีสองพันห้าร้อยนะคะพระเอ่อพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดค่ะพี่ หลวงพ่อสดปีสองพันห้าร้อยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะพี่อ่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่เอ่อสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สิบสามเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์นะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์ค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋านี่ค่ะเก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์หมายเลขสิบสามค่ะ สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะพี่พ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ มาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเก่าสวยไปเลยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อสุดค่ะพี่พ่อสุดวัดกาหลงสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสำหรับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่พบกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่จ๋าพบกับแม่บ้านนะคะพี่อ่ะห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่จ๋านี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อสุดค่ะพี่ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะหมายเลขสิบสี่ค่ะอ่ะหมายเลขสิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะค่ะพี่ ด้านหลังเป็นสถูปแบบนี้ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะแบ่งปันอยู่ที่เอ่อแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบหกค่ะสิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่จ๋านี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อจงหลังสิงค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่จ๋าพ่อจงหลังสิงค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อจงหลังสิงค่ะสิบเจ็ดเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่อ่านี่ค่ะ เก่าค่ะพี่จ๋าเก่าสวยมากเลยค่ะพี่สำหรับเหรียญนี้นะคะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ ด้านบนห่วงมาแบบนี้นะคะพี่จ๋าไม่แน่ใจว่าหักหรือยังไงนะคะพี่อ่านี่เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สิบแปดเป็นรูปหล่อค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าสวยค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่สิบแปดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋านี่เป็นหมายเลขที่สิบแปดค่ะเก่าสวยนะคะพี่พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะสามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่อ่ะหมายเลขที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่ออีค่ะพี่พ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะพี่เป็นเหรียญพ่ออีห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋า หลวงพ่ออีวัดสัตหีบสามร้อยบาทค่ะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทสองสี่เจ็ดสามนะคะพี่ อ่ะยี่สิบนะจ๊ะพี่จ๋ายี่สิบเป็นรูปหล่อครูบาศรีวิชัยค่ะพี่ รูปหล่อครูบาศรีวิชัยนะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะพี่ รูปหล่อครูบาศรีวิชัยเก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อปีหนึ่งเจ็ดครูบาศรีวิชัยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋ารูปหล่อครูบาศรีวิชัยค่ะสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อเนื่องนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ หล่อหลวงพ่อเนื่องเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อเนื่องสามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะเก่าสวยนะคะพี่ยี่สิบสองค่ะเป็นพระปิดตาคุกลักนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่อ่ะนี่เป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าเนื้อผงนะคะพี่เบาๆเก่าสวยค่ะ พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋ารบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีเก็บปลายทางนะจ๊ะพี่จ๋าส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะอ่ะปิดตาสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสองค่ะยี่สิบสามเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์สามหน้าแบบนี้ค่ะพี่อ่ะนี่เป็นไกเซอร์มีไกเซอร์ปกโพแล้วก็นี่ค่ะอันนี้เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบนะคะพี่จ๋าอ่ะแม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์สามหน้านะคะพี่แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะด้านบนเหมือนเป็นตอกหมายเลขนะคะพี่อ่ะนี่ค่ะด้านล่างนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะอ่ะยี่สิบสี่นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่ นี่นะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการร้าวการลานนะคะพี่ค่ะแต่ดูสภาพยังแข็งแรงอยู่นะคะพี่อ่ะนี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขที่อ่ายี่สิบสี่ค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยไปเลยค่ะพี่หมายเลขยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะยี่สิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่มีร่องรอยการลงรักปิดทองค่ะเก่าสวยนี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขที่ยี่สิบห้านะจ๊ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะอ่ะยี่สิบหกนะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่ นี่ค่ะเนื้อหามาแบบนี้จ้ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันเลยนะคะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่ยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันจ้ะนี่นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ นี่ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะอ่ะยี่สิบแปดค่ะพี่เป็นชินราชนะคะพี่จ๋าชินราชพิมพ์แต่งค่ะเก่าสวยค่ะพี่มาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าอยู่ในเลี่ยมพี่ๆรับไปพร้อมใช้ค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ชินราชพิมพ์แต่งค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเลยนะคะพี่ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะอ่ะหมายเลขที่ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อเก่าๆค่ะพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยจ้ะนี่ค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาหมายเลขยี่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขสามสิบเป็นเขี้ยวนะคะพี่จ๋า เขี้ยวนะคะพี่เขี้ยวแกะรูปเสือเก่าๆค่ะอันนี้เป็นเขี้ยวนะคะพี่ขามันๆนวลๆแบบนี้เลยค่ะพี่อ่ะ เก่าสวยค่ะมีรอยจานนะคะพี่จ๋าเขี้ยวแกะรูปเสือสามร้อยบาทค่ะพี่นี่ค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะพี่ นี่เลยค่ะ อ่ะหมายเลขที่เอ่อยี่สามสิบเอ็ดค่ะพี่สามสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าปู่ทวดนะคะพี่เอ่อเหรียญหลวงปู่ทวดออกวัดมหาธาตุนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ปู่ทวดออกวัดมหาธาตุแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะอ่ะหมายเลขที่สามสิบสองค่ะเป็นพระปิลันนะคะพี่จ๋าสามสิบสองเป็นปิรันนะคะพี่เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่จ๋าพระปิลันเก่าสวยสามร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ พระปิลันนะคะพี่ขาสามร้อยบาทหมายเลขที่สามสิบสองค่ะสามสิบสามเป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่จ๋ามีรอยจานนะคะพี่ด้านในมีร่องรอยการเหมือนเป็นตอกนี่ค่ะพี่ตอกอันนี้ตอกโค้ดหรือเปล่าพี่แบบนี้นะคะพี่จ๋าอ่ะ ตะกรุดเก่าหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่พี่รับไปพร้อมใช้นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่ตะกรุดปู่โต๊ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่อ่ะ สามสิบสี่เป็นตะกรุด ลงรักนะคะพี่จ๋านี่ค่ะด้านในนะคะพี่อ่ะ เป็นตะกรุดลงรักนะคะพี่จ๋าเหมือนเป็นการถักเชือกแล้วก็ลงรักคลุมอีกทีค่ะพี่ นี่นะคะ ตะกรุดเก่าค่ะพี่ลงรักถักเชือกสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบสี่ค่ะความยาวประมาณสามนิ้วนะคะพี่อันนี้หลวงปู่โต๊ะประมาณสองนิ้วค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวแม่บ้านใช้ไม้บรรทัดวัดให้อีกทียังไงพี่ๆที่สนใจติดต่อเข้ามานะคะพี่อ่ะหมายเลขที่สามสิบห้าเป็นตะกรุดตะกั่วนะคะพี่ค่ะตะกรุดเนื้อตะกั่วเก่าๆค่ะพี่นี่ค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่ๆสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่อ่านี่เป็นตะกรุดเก่าสามร้อยบาทหมายเลขสามสิบห้าค่ะสามสิบหกเป็นพระชัยนะคะพี่จ๋าพระชัยเก่าสวยมีการลงรักปิดทองค่ะพี่อ่ะก้นอุดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่อ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านนะคะพี่ขาขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะอ่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะอ่ะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะกราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า